สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมวันนี้นะครับก็มาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับในวันพฤหัสบดีนะครับ 17 มีนาคมนะครับก็รายการสำคัญก็จะมีพวก ยูโรปาลีก ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็จะมีพรีเมียร์ลีก1คู่นะครับผม วันนี้2คู่ที่จัดมาให้นะครับก็จะเป็น ยูโรปา1คู่แล้วก็จะเป็นพรีเมียร์ลีกอีก1คู่ด้วยกันนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนเลยแล้วกันนะไปเริ่มที่พรีเมียร์ลีกนะครับก็จะเป็นเอเวอร์ตันครับเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ เอเวอร์ตันของแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีเลยนะเพราะว่า แพ้ในเกมลีกมา4เกมรวดนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ยอยู่ที่17นะครับ22คะแนนจาก26เกมส่วนนิวคาสเซิลอยู่ที่14นะครับ31คะแนนจาก28เกมอยู่เหนือโซนตกชั้นอยู่9แต้มก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงหลังดีมากๆแล้วก็โอกาสรอดมีสูงเลยนะครับ ถ้าวันนี้พูดถึงเกมนี้นะครับ เชียร์ใครดี ต้องบอกว่าโอเคแหละเอเวอร์ตันเป็นทีมที่ เรื่องของชื่อชั้นทีมคุณภาพเนี่ยดีกว่าอยู่แล้วนะนักเตะดีกว่าอยู่แล้วนะแต่ว่าผลงานช่วงหลังเนี่ย ไม่สู้ดีเลยอย่างที่บอกไปนะครับการแพ้4เกมติดเนี่ย หนักแล้วนะครับแต่ว่าที่หนักกว่าคือเรื่องของเกมรุกเลยเพราะว่าที่ผ่านมา4เกมเนี่ยแพ้ทุกนัดแต่ยิงใครไม่ได้เลยนะครับ แพ้เซาท์แฮมป์ตันแพ้ซิตี้แพ้สเปอร์แพ้วูฟ โดนยิงไปทั้งสิ้นนะครับ9ประตู ยิงใครไม่ได้เลยอาการหนักมากนะเพราะว่าเกมรุกฝืดมากๆนะครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ย เพิ่งจะแพ้เชลซีมาก็จริงแต่ว่าภาพรวมแล้วเนี่ยค่อนข้างเล่นได้ดีนะครับ ที่ผ่านมาก่อนหน้านั้น8นัดคือไม่แพ้ใครเลยนะแล้วก็ชนะไปถึง6เกมนะครับอย่างเกมล่าสุดเนี่ยเจอเชลซี ถึงจะแพ้ก็จริงแต่ว่าสู้ได้นะครับถือว่าสู้ได้จริงๆผมก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ย ไปเยือนกูดิสันพาร์คโอเคแหละเป็นรองอยู่แล้วในเรื่องของการเป็นทีมเยือน แล้วก็ เรื่องของคุณภาพทีมเป็นรองอยู่แล้วแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของทรงบอล ผลงานอะไรต่างๆช่วงหลังจับต้องได้มากกว่าดีกว่าชัดเจน ถ้าดูจากเรื่องของราคาวันนี้เนี่ย เอเวอร์ตันต่อ 0.5 ผมว่านิวคาสเซิลสู้ได้ไม่น่าแพ้นะ ให้รอนดีกว่าผมว่าวันนี้1แต้มน่าจะเก็บได้เป็นอย่างน้อยนะครับสำหรับนิวคาสเซิลนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ฟุตบอลยูโรปาลีกนะไปดูที่โมนาโกนะครับก็จะเปิดบ้านเจอกับบราก้านะครับ เกมแรกเจอมานะครับเป็นทางฝั่งบราก้าที่เปิดบ้านชนะมาแล้ว 2-0 ถือว่ากลุ่มความได้เปรียบไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าสกอร์ห่าง2ประตู วันนี้ไปเยือนเล่นได้สบายมากขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดเกมบุกเข้าใส่ อาจจะเป็นการเน้นตั้งรับและรอสวนกลับนะครับ โมนาโกเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่เปิดเกมบุกเข้าใส่มากกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูจากฟอร์มช่วงหลังเนี่ยโมนาโกค่อนข้างจะระส่ำเหมือนกันนะเพราะว่า โมนาโกแพ้ 4 จาก 5 เกมหลังสุด แล้วก็ไม่ชนะใครตลอด 6 จาก 7 เกมหลังสุดนะครับผลงานค่อนข้างจะระส่ำมาก แล้วก็เกมรุกที่เป็นจุดเด่นเนี่ย ตอนนี้ฝืดมากนะครับ เพราะว่าช่วงหลังยิงใครไม่ค่อยได้เลยเหมือนกันนะครับ ผมมองว่าวันนี้เนี่ยราคาเปิดมาแพงด้วยนะ ให้โมนาโกต่อ 1 ลูก แพงมาก ผมมองว่าเนี่ยบาราก้าสู้ได้นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นทีมที่ เดาทางยากนะครับ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แต่ว่า ค่อนข้างขึ้นชื่อในเรื่องของเกมรับที่ค่อนข้างจะเหนียวแน่นอยู่เหมือนกัน ผมมองว่าวันนี้เนี่ยถ้าดูจากราคาที่เปิดมา 1 ลูก ผมว่าบาก้าสู้ได้นะ น่าจะไม่แพ้ ถึงแพ้ก็น่าจะแพ้ไม่ขาด ดังนั้นผมคิดว่าวันนี้วัดใจเชียร์บราก้าดีกว่า มีโอกาสได้ลุ้นเฮมากกว่านะครับ สรุปแล้ววันนี้ 2 คู่นะครับ ผมให้เลือกมองไปที่ทางฝั่งของ 2 ทีมรองเลยนะ ก็จะเป็น นิวคาสเซิลครับ แล้วก็บราก้านะเชื่อว่าทั้งสองทีมน่าจะไม่แพ้นะครับผมอ่ะนี่เป็น 2 คู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ